พวกเราเกิบ
แหลม
วันนี้พวกเรามาอยู่ในห้องใต้ดินกันอีกแล้ว ที่เสียงพวกเราเป็นแบบนี้เพราะว่าเราจะทำให้มันน่ากลัว
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
<laughs> เหมือนคนไม่ได้กินน้ำมะนาว
อืม
จะว่าไปห้องใต้ดินเราก็ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฉลาม
เออ เราควรทำความสะอาดได้แล้วนะ จ้าง จ้างแม่บ้านไหม
ไม่ไงปกติพวกเราเป็นสัตว์ไงไม่ต้องทำความสะอาดไง
เพราะพวกเราสกปรกเหรอ <chuckles>
ทะเลนายแบบต้องกวาดไหมเวลานายอยู่ทะเลเนี่ยต้องเอาไม้กวาดไปกวาดที่ใต้ทะเลไหม
ฮะ อ๋อ กวาด ๆ บางทีในบ้านฉันก็มีเศษทรายเข้ามาไง โอ้ รับไม่ได้ ๆ
มันจะกวาดยังไงวะนะฮะไม่กวาดในทะเลเนี่ย
<chuckles> บางทีก็มีขี้ปลาเข้ามาในบ้านนะ โอ้ เซ็งเลย
เอาล่ะทุกคนนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกับชาลีชาลีนะครับเนื่องจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้บอกไปว่าถ้าเกิดว่าไลค์ถึง หมื่นห้าพัน ใช่ไหมเราจะมาเล่นต่อฉลาม
ใช่
ปรากฏว่าไลค์เนี่ยถึงต้อง สองหมื่นสี่พัน แล้วนะฉลาม
โอ้โฮ ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากดูต่อนะฮะพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยผมขอสักประมาณสิบล้านไลค์
โอ้โฮ รับรอง พาร์ต นี้จะเป็น พาร์ต สุดท้าย <chuckles>
<laughs> ผมล้อเล่นผมล้อเล่นเอาเป็นว่า part นี้เราไม่ต้องขอไลค์อยู่ที่ว่าทุกคนจะกดเท่าไหร่แล้วกันนะฮะถ้าทุกคนกดเยอะผมก็จะดีใจถ้าทุกคนกดน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ ก็แสดงว่าคลิปของนายมันแย่ไงเจ้ากบ <chuckles>
เดี๋ยวเราไปคุยกับชาลีเลยดีกว่านะฮะซึ่งในคลิปนี้เราจะไม่ได้คุยกับมันแบบเป็นมิตรนะเราจะท้าทายมันด้วยฉลาม
อ๋อ โอ้โฮ เราจะเป็นแบบ เออ เป็นนักเลงใช่ไหม นักเลงท้าทายผี
ใช่มาดูซิว่าชาลีเนี่ยมันจะแบบว่าโกรธแล้วหรือเปล่านะฉลาม
โอ้ย อยากลองของ อยากลองของ
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะที่สำคัญสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกเลยนะครับผมขั้นต่ำสามสิบห้าบาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจปอโต้ช็อปเลย ไปเดี๋ยวฉลามเราไปคุยชาลีดีกว่าไปอ่ะเนี่ยมาเปิดคลิปใต้ดินแต่ว่าไปคุยก็ไปคุยข้างบนนะ
<chuckles> อ้าว อ๋อ เราไม่คุยใต้ดินเหรอ?
ใช่ฝุ่นมันเยอะเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีชาลีชาลีนายสบายดีหรือเปล่า เรามาดูกันเผื่อชาลีชาลีอาจจะแบบไม่สบายเพราะช่วงนี้โรคระบาดโควิดเอ้ยแต่ลืมไปโรควิญญาณไม่มีโควิดนี่หว่า
นั่นดิ อาจจะเป็นโรคระบาดอื่นก็ได้นะ แบบ เอ่อ ไข้หวัดนก อะไรแบบเนี้ย
เออเฮ้ยเอ้ยมาทาง yes อุ้ยชาลีสบายดีชาลีชาลีนายว่างคุยกับพวกเราหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ว่างทำไงดีฉลามเราจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วมั้งเฮ้ยเฮ้ยหมุนทวนเข็มนาฬิกาเฮ้ย
อ้าว <chuckles> เฮ้ย เออ โอ้โฮ เฮ้ย เฮ้ย Yes แน่ อ้าว ไม่ใช่เหรอ?
เฮ้ยทุกคนต้องดู ว่าว่างคุยหรือเปล่าเฮ้ยว่างคุยเอ
เฮ้ย อาอ๋อว่าง ๆอ๋อ
อ
อ๋อ ชาลีเขาคงไม่มีเวียกหรอกมั้ง เออ ไม่มีงานไม่มีการทำหรอกชาลีอะ
วันวันหมุนแต่ดินสอใช่ไหม
เออ <chuckles> ชาลี ชาลี กินข้าวหรือยัง?
เออแล้วต้องกินด้วยเหรอวะโรควิญญาณเนี่ย
<chuckles> ก็อาจจะกินวิญญาณไง <chuckles>
เออกินครึ่งเส้นแล้วมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่ช้าทาง
เฮ้ย
yes ว่ะ
เออแถม
เฮ้ย
แถมเลื่อนช้ามากเลยอะ
เฮ้ยผมว่าอย่างนี้ต้อง yes แน่นอนอ๋อกินแล้วอ๋อ
โอ้โฮ
โอเค อ่าอร่อยหรือเปล่าฉลามกับข้าวของนาย
<chuckles> นายควรจะถามชาลีไม่ใช่เหรอ <chuckles>
อ่ะท่านถามฉลามเหรอ
<chuckles> นายถามฉลาม
เออฉันมึนเออฉันไปถามฉลามทำไมเออไม่เป็นไรชาลีเขาน่าจะเข้าใจอยู่ว่าฉันพูดผิด
อ๋อ โอเค โอเค
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยว่ะ
เฮ้ย <chuckles> เฮ้ย
เอ้ยรู้สึกว่าชาลีวันนี้จะอารมณ์ดีนะนายรู้สึกเหมือนฉันไหม
ดูให้ความร่วมมือดีนะ
เออมาเรามาเริ่มท้าทายกันเลยดีกว่าทุกคนเพราะตอนนี้เขาอารมณ์ดีอยู่
ใช
พวกเราส่องคนจะมาทำให้ชาลีชาลีนั้นอารมณ์เสียนะครับ
โอ้โฮ
คำถามแรกเลยนะชาลีนายคิดว่านายแน่เหรอเอ๊ะเจ๋งนักเหรอเป็นแค่ผีแค่นี้เจ๋งเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอ็นมาทาง no เฮ้ยชาลีอย่าถ่อมตนขอร้อง
เฮ้ย
เฮ้ยชาลีบอก no ชาลีไม่เจ๋ง
เฮ้ย ชาลี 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 นายอยากลองฆ่าพวกเราไหม?
โอ้โหฉลามคำถามนี้สุดยอดเลยถ้าเกิดว่าชาลีอยากฆ่าเราขึ้นมาล่ะ
เฮ้ยก็ ก็พวกเราก็ไปหาหมอผีไง <chuckles>
ดูที่อยากฆ่าเราหรือเปล่าเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวมาทาง
เฮ้ย
yes ไปอย่าฆ่าเราเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่นะฉลาม
ชาลีอยากฆ่าพวกเรา
เก็บกระเป๋าไปหาหมอปลา ชาลีชาลีนายรู้จักหมอปลาหรือเปล่าถ้าเกิดว่ารู้จักขึ้นมานี่นายจะได้หนาวไงเพราะว่าหมอปลาเขาโหดมาก
เออ ใช่
โหโหชาลีเขาอยู่เทปแบบว่าฝรั่งก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ดูหมอปลาถ้านายรู้จักหมอปลานายจะหนาวชาลี
ชาลี ชาลี กล้าต่อยกับฉันไหม?
มาดูทุกคนว่าชาลีจะกล้าต่อยกับฉลามหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ฉันอยากต่อยผีว่ะ
เจ๋งกับผีจริงๆเลยนายเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมาทาง yes
เฮ้ยกล้าเหรอ?
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ไม่ ๆ
คือมันแบบว่ามันเหมือนกึ่งกลาง
ใช่ แต่ว่ามันยังอยู่ในส่วน No นะฉันว่า
โอ้โหเป็นไหมที่แบบไหมนิดนึง
เออ โอ๊ย มัน มันหวั่นไหวไง ฉลามมีแต่กล้ามไง มันกลัว
ชาลีชาลีนายกล้าต่อยกับฉันหรือเปล่า มาดูทุกคนว่าชาลีจะกล้าต่อยหรือเปล่าครับถ้าเกิดว่ากล้าต่อยนี่กบเตรียมพร้อม
เฮ้ย กบพร้อมสู้
อืมกบจะเอาลิ้นตวัดหน้าเลย
เฮ้ย สุดยอด
เฮ้ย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 ทำไมมาทาง yes เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย Yes
โอ้ยยังอยู่ในส่วนของกล้าต่อยอยู่ทุกคนอยู่ใน
โอ้
yes อยู่นะฮะนี่
นาย นายโดนหมายหัวแล้ว
เฮ้ยชาลีชาลีนายกำลังอยู่หลังคนดูหรือเปล่าโอ้ตอนนี้คนดูนี่ระแวงเลยหันหลังเลยเฮ้ยเฮ้ยมีใครอยู่ปะวะ
คนดูนี่ <chuckles> คนดูนี่หมุนคอเลย หมุนคอเฮ้ย
เออแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใครมาอยู่ข้างหลังหรือเปล่ามาทางโนมา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โน
เฮ้ย เฮ้ย No
โอ้ยทุกคนอุ่นใจได้เลยนะฮะชาลีไม่ได้อยู่หลังทุกคน
อ๋อ <chuckles> อาจจะอยู่ข้างหน้า <laughs>
เฮ้ย ชาลีชาลีนายกำลังมองพวกเราอยู่ตอนนี้ใช่ไหมอืมถามเลยเผื่อมันกำลังมองพวกเราอยู่ ว่าชาลีกำลังมองแล้วหรือเปล่าเอ้ยไม่ได้มองว่ะ
อ๋อชาลี ชาลี นายตาบอดหรือเปล่า?
เอ้ยแต่ฉันว่าเขาไม่ตาบอดหรอกเขาน่าจะมองเห็นนะ
อ๋อ
เฮ้ย
อ้าว <chuckles> ตาบอดอยู่ <chuckles>
อันนี้เราก็ไม่รู้นะทุกคนว่าชาลีตอบจริงหรือปลอมเฮ้ยฉลามคือมีวันหนึ่งเว้ยฉันนอนอยู่ใช่ไหม
อา
คือฉันแบบเครียดมากฉันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้คือฉันหลับตาแล้วฉันมองไม่เห็นน่ะฉันต้องไปหาหมอหรือเปล่าวะ
อ๋อ โอ๊ย ๆ ฉันก็เป็น ฉันก็เป็น
เอ้ยนายก็เป็นเหมือนกันเหรอเออเวลาฉันหลับตาฉันมองไม่เห็นเลยอ่ะแบบโอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันตาบอดชั่วคราวอ่ะไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เออ เฮ้ย ตอนนี้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเจ้ากบ <chuckles>
เอ้ยเอ้ยฉันก็มองไม่เห็นเหมือนกันทุกคนว่าพวกเราควรไปหาหมอไหม
น่าจะไปหาหมอจิตแพทย์นะฉันว่า
ศรีธัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะชาลีชาลีนายชอบผู้ชายหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมาทาง yes
เฮ้ย
เฮ้ยชาลีโอ้โหสุดยอด
โอ้ เฮ้ย งั้นลองถามว่า ชาลีชอบผู้หญิงด้วยดีไหม?
เผื่อชอบแต่ผู้ชายแต่ผู้หญิงไม่ชอบอะไรเงี้ยชาลีนายชอบผู้หญิงหรือเปล่า มาดูทุกคน อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย หมุนเร็วมาก
แรงสวิง เอาล่ะทุกคนชอบผู้หญิงหรือเปล่าอ๋อชอบเหมือนกัน
เฮ้ย ชอบอ๋อ
ชาลีรักทุกคนนะครับ
เฮ้ย แล้วชาลีชอบสัตว์แบบพวกเราไหมอะ? <chuckles> ชาลี ชาลี นายชอบสรรพสัตว์หรือเปล่า?
เขาชอบผู้ชายชอบผู้หญิงแล้วดูดิว่าเขาชอบสัตว์หรือเปล่านะครับทุกคน
เดี๋ยว เฮ้ย นายควรชอบนะชาลี <chuckles>
ถ้าไม่ชอบสัตว์ก็แปลว่าไม่ชอบพวกเราเฮ้ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย <chuckles> เฮ้ย ชาลีไม่ชอบพวกเราเหรอ?
ตกใจหมดเลย
<laughs>
ฮัลโหลฮัลโหลออกไปหน่อยได้ไหม เฮ้ยไม่เห็นเลยเราต้องกด
อ้าว
reset หรือเปล่าผีโผล่มาแล้วมันไม่ให้เราเล่นต่อเลย
เฮ้ย เฮ้ย ชาลีแสดงว่าไม่ชอบพวกเราอะสิ ไม่ชอบสัตว์เหรอ?
โอ้โห โหตอบก็พอมั้งไม่ต้องโผล่หน้ามาชาลีชาลีนายคิดว่าคลิปนี้จะมีคน dislike ไหมปกติมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
เออ นั่นดิ
แต่ว่าถามดูเผื่อแบบว่าอาจจะไม่มีก็ได้
อ๋อ อ้าวมี
มีเอ้ยชาลีตอบถูกทุกคนมันต้องมี dislike อยู่แล้วนะครับใครที่กด dislike ชาลีจะไปหลอกใช่ไหม เฮ้ยมันช้าทาง no ว่ะ เฮ้ยชาลีไปหลอกเธอ
No
<laughs> จะได้ไม่ต้องมีคนกด dislike ไปหลอกเธอ เฮ้ยไม่หลอกว่ะ
เฮ้ยโอ้โฮ ไม่หรอก โอ้โฮ ชาลีบอกว่า มันอยู่ที่รสนิยมของคนอะนะ ชาลีไม่สนใจหรอก อะไรแบบเนี้ย ชาลี หวยงวดนี้ฉันจะถูกหรือเปล่า?
โอ้โหฉลามนายไปซื้อหวยมาเหรอ
ใช่ ฉันไปซื้อหวยมาไง เออ แถวบ้านเรานี่แหละ <chuckles>
เฮ้ยต้องดูทุกคนถ้าเกิดว่าถูกนี่ทุกคนเตรียมมาขอเงินฉลามได้เลย เฮ้ยถูก
แบ่งให้คนละห้า บาท เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกเหรอ ถูกแดกแน่เลย <chuckles>
ชาลีชาลีนายคิดว่าคลิปนี้จะมีคนไลค์ถึงสามหมื่นหรือเปล่าถ้าในความคิดของพวกเราสองคนฉลามคิดว่าไลค์ถึงสามหมื่นไหม
สักครึ่งเดือนก็อาจจะถึงนะ
เออฉันก็ว่าน่าจะถึงอยู่เอ้ยแต่ชาลีก็มาทาง no ว่ะไม่นะ
อ้าว
ไลค์ไม่ถึงอย่างนั้นเหรอโหเสียใจ
นั่นดิ เศร้าเลย ตอนนี้ฉันน้ำตาตกแล้วเนี่ย <chuckles>
เออฉลามนายไปโดดน้ำตายเลยฉลาม
ชาลี ชาลี ตอนนี้คนดูเบื่อกบหลามหรือยัง?
โอ้โหเป็นคำถามที่ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนดูเบื่อพวกเราหรือยัง
ช้าเลย เริ่มมาก็ช้าเลย
เฮ้ยแต่ช้าทางโนนะอย่าบอกนะยังไม่เบื่อ
เออ เฮ้ย ไม่เบื่อ
เฮ้ยทุกคนขอบคุณมากครับ
โอ๊ย ขอบคุณทุกคนครับ โอ้โฮ ชาลีนี่ของจริงเลยนะเนี่ย
ใช่เขาตอบแบบของจริงมากๆเลยผมก็รู้ว่าทุกคนยังไม่เบื่อพวกเราแค่เกลียด
<chuckles>
ชาลีชาลีฉันอยากจะรู้ว่าตอนนี้คนดูที่ดูคลิปนี้กำลังนอนดูอยู่ใช่ไหม อ่าทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าคนดูกำลังนอนดูอยู่หรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ช้าตรง Yes
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาทางโนเฮ้ยผ่านไป yes โอ้กำลังนอนดูคลิปนี้อยู่
โอ้โฮ คนที่นอนอยู่นี่ โอ้โฮ ตัวดีดขึ้นมาเลย เฮ้ยถูกได้ไง
แบบสะดุ้งเลยเฮ้ยรู้ได้ไงวะถ้าฉันฉีกกระดาษของนายนายจะฆ่าพวกเราไหม อ่ามาดูทุกคนว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราฉีกกระดาษชาลีออก
อา นั่นดิ ชาลีบอก โอ้โฮ ไม่เอาไปรีไซเคิลวะ ชาลีรักโลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมาทาง yes อ๋อชาลีเขาไม่ฆ่าเราเออเขาฆ่าเราไม่ได้
เฮ้ย Oh no อ๋อ ชาลี นายกลัวตายไหม?
โอ้โหฉลามระดับนี้ไม่ต้องกลัวแล้วมั้งเนี่ย
ก็ตายซ้ำซ้อนไง ตายแล้วตายอีก ตายซ้ำตายซาก อะไรแบบเนี้ย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาทางโนเฮ้ยไม่กลัว
เฮ้ย อ๋อ ชาลีบอก โอ้โฮ จะตายอีกกี่รอบก็เหมือนกันนั่นแหละ โอ๊ย
ชาลีชาลีนายอยากมาเกิดใหม่หรือเปล่า อืมเผื่อจะได้เกิดมาแบบในยุคพวกเราไงเกิดมาเป็นหมาเป็นแมวก็ได้
เออ <chuckles>
จะบอกว่าไม่อยากเกิดใหม่งั้นเหรอ
เฮ้ย
โอ้ชาลีไม่อยากเกิดใหม่ฉลาม
เฮ้ย
คือเขาชอบที่จะหมุนดินสอแบบนี้หรือเปล่าก็ถือว่าให้เขาอยู่ในโลกของวิญญาณไปแล้วกันนะเขาอาจจะไม่อยากเกิดมาเป็นแบบคนไงมันลำบากใช่ไหมเออฉลามฉันขี้เกียจคุยกับชาลีแล้วไม่รู้จะถามอะไรแล้วตอนนี้
เออ อะฮะ เออ ฉันก็เหมือนกันว่ะ หมดคำถามแล้ว
งั้นเราท้าทายชาลีโดยการที่เราไม่ต้องพูดคุยไหมเราเอาชาลีไปเผาเลยไหม
เออ
ท้าทายท้าทายนี่เทน้ำมันไป
นี่เผา โอ้โฮกระดาษชุ่มน้ำเลย
เออเทไปชาลีนายมันก็แค่ผีดินสอ
อ้าว นายนับถอยหลัง สิบ วิซิเจ้ากบ
โอเคสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
<chuckles> ป่า
โอ้
โอ้โฮ
โอ้ยเรียบร้อยชาลีโดนเผาเอ้ยนายจับไปใส่ไฟหน่อย
เฮ้ยมันกระเด็นมันกระเด็น อือจับใส่ไฟ
สุมไฟสุมไฟ
เออ
<laughs> เรียบร้อยท้าทายชาลีเฮ้ยมีความสุขจังเลยท้าทายชาลี
พวกเรากลับเข้าบ้านกันดีกว่าไป
เออไปปล่อยให้มันไหม้อยู่ตรงนี้แหละ
ป่านนี้ชาลีคงแบบ เออ ไม่ กระดาษของฉัน อย่างงี้อยู่ไหม? เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครน่ะ
ออกมาหน่อยครับ ออกมา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยหรือว่าจะเป็นชาลีชาลี
เฮ้ย
ถ้าไม่ออกมาผมจะเข้าไปนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยพูดเพราะซะด้วยโหมีครับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โฮ เฮ้ย ชาลีมีมารยาท งั้นเจ้ากบนายถอยไปก่อน เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันแข็งแกร่งกว่านาย
เฮ้ย เฮ้ยฉันกลัวเฮ้ยไม่น่าไปท้าทายชาลีเลย
เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
นายไปสั่งพิซซ่าตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ ตั้งแต่ก่อนเล่นกับชาลีแล้ว
ฉันก็นึกว่าผีชาลีโถเสียงโคตรน่ากลัวแล้วคนส่งพิซซ่าเนี่ย
โอ้ช เออ เออ นั่นดิ เออ ไม่ทราบว่าทำไมเสียงเป็นงั้นเหรอครับ?
ไปตั้งแต่เกิดแล้วครับพ่อให้มาครับ
โอ้โฮ เป็นเสียงที่แหบแห้งมาก กินน้ำบ้างนะครับ เดี๋ยวคอจะพังเอา
ไม่ต้องสนใจผมหรอกแล้วเอาพิซซ่าไป
อา ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับไปโอ้ตกใจเบิร์ด